หวัดดีเค โทษทีมาสาย
ไม่เป็นไรฉันก็ชมนกชมไม้อยู่นะ
คุณบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะบอกฉันนี่ หวังว่าจะไม่ใช่เรื่องที่คริสอยากให้ฉันเข้าทีมหรอกนะ เพราะฉันบอกไปแล้วว่าฉันไม่เอาด้วยหรอก ก็เห็นอยู่ว่าเขาผลักดันคุณกับลูกทีมหน่วยฮาววูฟยังไง เพราะงั้นไม่ดีกว่า
ไม่ใช่เรื่องนั้น มันเป็นเรื่องของเธอ
ฉันเหรอ
ฉันเป็นห่วงเธอนะ แล้วที่โรงเรียนเป็นไงบ้าง
ถามจริง อยากคุยกับฉันเรื่องนั้นเหรอ
เด็กไม่ดีพวกนั้นยังวุ่นวายอยู่ไหม
พวกนั้นเห็นฉันเป็นตัวประหลาดอยู่ไหมงั้นเหรอ
เฮ้ย มองหน้าฉัน เธอไม่ใช่ตัวประหลาด
เป็นสิ คุณก็รู้ว่าฉันเป็น เพราะงั้นฉันถึงอยู่ห่างทุกๆคนที่โรงเรียนเอาไว้ ถ้าพวกเขารู้ว่าฉันเป็นอะไรแล้วก็
งั้น เธอไม่มีเพื่อนให้คุยเลยอย่างนั้นเหรอ
คุยเหรอ เรื่องอะไรอะวิธีการเป็นคนธรรมดาเหรอหรือวิธีการเป็นสัตว์ประหลาดน่ากลัว แต่นี่ไม่เป็นไรหรอก ฉันยังไม่เคยฆ่าพวกเขาสักคน
สมมุติว่ามีทางที่จะกำจัดพลังของเธอได้แหละ
ฉันจะรีบกำจัดมันทันทีเลย
เอาละงั้น ฉันมีบางอย่างจะให้เธอดู คงรู้เรื่องมิแรนดากับมิวแทไมซีสอยู่แล้วแหละนะว่าเธอหมกมุ่นวิจัยมันและยังใช้มันทดลองกับมนุษย์ยังไง
กับฉันไง
ใช่แล้วล่ะ แต่ที่เธอไม่รู้คือเมื่อเร็วๆนี้เราค้นพบงานวิจัยของเธอ ดูเหมือนเธอจะค้นพบคริสตัลชำระล้าง มันช่วยกำจัดมิวแทไมซีสออกจากร่างเจ้าของได้
คริสตัลชำระล้าง
ถ้าเราได้มันมาแล้วก็อาจจะช่วยบรรเทาหรือกำจัดพลังของเธอออกไปได้
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
ไม่แต่บันทึกมันไม่สมบูรณ์ ยังไงก็เถอะ ฉันพอจะรู้ว่าเราจะหางานวิจัยส่วนที่เหลือได้ที่ไหน
<laughs> งั้นลุยเลยไปหามันที่ไหนเหรอ
ในนั้น
อะไรนะ
ส่วนหนึ่งของเมกะไมซิสมันดูดกลืนและเก็บความทรงจำของคนที่ตายใกล้ๆมันรวมถึงมิแรนดาและทุกสิ่งที่เธอรู้ ถ้าเธอเข้าไปยังจิตใจของมันก็อาจจะไขปริศนาเรื่องคริสตัลชำระล้างได้
หมายความว่ายังไงเข้าไปในจิตใจของมัน
โอเคเธอต้องเชื่อมต่อจิตใต้สำนึก จะทำให้เธอเข้าถึงข้อมูลข้างในนั้นได้
นั่นมันบ้าไปแล้ว คุณบ้าไปแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่โรสแต่มันปลอดภัย แค่คิดซะว่าไปเดินเล่นในความทรงจำของคนอื่น
คุณคิดว่ามันจะได้ผลเหรอ
ลองดูก็ไม่เสียหายนี่ มีอะไรต้องเสียอย่างนั้นเหรอ
แล้วฉันจะทำได้ยังไงอะ
ก็ <laughs> ฉันก็ไม่รู้นะพยายามเข้าถึงมัน แล้วดูว่าจะเป็นยังไง
โอเค ได้ เอาไงก็เอา
พระเจ้ายีโรสนี่เพี้ยนชะมัด
ใช่ยายนั่นดูเหมือนเห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็น หน้าขนลุก
อย่าเข้ามาใกล้เรานะอย่าตัวประหลาด
ใครจะอยากเป็นเพื่อนกับคนแบบเธอ
เธอผิดปกติแน่ๆของเธอเนี่ย
อะไรไม่รู้อยู่ในมือเธอ
เงียบนะ
ใช่
ยายนั่นดูเหมือนเห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็น
อย่าเข้ามาใกล้
ตัวประหลาด
หน้าขนลุก
รู้ไหมว่าเด็กคนนั้นทรงพลังแค่ไหน
อะไรไม่รู้อยู่ในมือเธอ
น่าขยะแขยงที่สุดเธอผิดปกติ
ไป
พลังของเธอช่างพิเศษ
แน่ๆใช่เธอผิดปกติแน่ๆ
แย่ที่สุด
เงียบสักที ฉันยังอยู่ที่นี่เหรอ เคล่ะ เค คุณอยู่ไหนอะเค นี่มัน ผิดปกติ เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย ปล่อยฉันออกไป มีคนอยู่ในนั้นเหรอ ที่นี่อันตราย อันตรายยังไงกัน รอก่อนนะฉันจะลองไปหากุญแจดู โอเค ฮะ เมือกพวกนี้มันอะไรอะ โอ้ น่าขยะแขยง ฮะ นั่นเสียงอะไรอะ อะไรอะ อะไรนะ ไม่ หยุดนะ ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ขอบคุณมาก เมื่อกี้มัน เธอดูเหมือนกับ ฉันเลย เธอเป็นใคร ฉันคือโรส เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ ต้องรีบไปต่อ แต่ว่า ที่นี่ไม่ปลอดภัย เดี๋ยวสิ รอก่อน ช่วยฉันยกหน่อย นี่ เดี๋ยวเธอจะไปไหนนะ ฮะ บ้าอะไรเนี่ย คันโยกมันหายไป มีศพเต็มไปหมดเลย เรื่องจริงเหรอเนี่ย พระเจ้า อะไรนะ โรสช่วยด้วย พระเจ้า ไม่ เวนเลยพวกมันอยู่ไปทั่วเลย เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เป็นไปไม่ได้ พระเจ้าช่วย อะไรอะทางตันเหรอ ไม่ ถอยไปนะ อะไรอะ อะไรเนี่ย อะไร ใคร แกเป็นใคร โอเค พวกนั้นมันตัวอะไร เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ยังไงอะ นี่มันอะไรกัน ฉันอยู่ที่ไหน ไม่จนกว่าฉันจะเอามันออกจากร่างได้ ที่นี่มีคริสตัลที่ช่วยลบล้างเชื้อโมฉันต้องหามันให้เจอ และจะไม่ไปจนกว่าจะทำได้ นายเป็นใครเทวดาผู้พิทักษ์ของฉันเหรอ แล้วนายมีชื่อไหมล่ะ ถ้าเป็นเทวดางั้นก็ต้องชื่อ เกเบรียล ไมเคิล โอเค ไมเคิล เอาไงต่อดี